นี่คือกระทงยักษ์ไดเม่เหมยลี่พี่เอิญจะให้แกเอากระทงนี้ไปลอย
ไปเลยเหรอ
ใช่แล้วใครได้เอาไปเลย
เอ้ย ไป
อุ้ยเอาไปเลยนะ
ให้เลย
ไปเลย
อุ้ยใครจะได้อะลอยกระทงยักษ์ไดเม่กันค่ะ
โหใหญ่มาก
ไป จริง
นี่ใหญ่ที่สุดในงานแล้วนะเนี่ย
ไปไปลอยกันเลย เราเป็นตัวแทนของพี่เอิร์นไดเม่นะคะ เราจะมาลอยด้วยกันนี่อุ้ยมีที่ไหมเนี่ย
ไหม
มาลอยกระทงกันค่ะ
เออ
มาขออธิษฐานก่อนลอยกระทงกันนะคะ มา
ครับ
โอเคสาธุมาลอยกระทงกันจ้า
สาธุ ร้อยนะ
กระทงปีนี้นะคะกระทงยักษ์ไดเม่
จะบอกว่ามันมีของที่ใช้ได้แค่สองอันนะ โอ้โห ทุกคนเมื่อกี้น้องหยิบได้ครีมบำรุงไดเม่นะ
ใช่ทุกคนคือเมื่อกี้เหตุการณ์เกิดไวมาก
เฮ้ย
มาไหนๆก็ได้แล้วพี่ขอถ่ายคลิปด้วยหน่อย น้องรู้ไหมว่าตัวเองได้อะไรไป แล้วรู้ไหมมันคือคลิปอะไร
ไม่จำชื่อไม่ได้แต่ผมเห็นใน TikTok เขาทากันแล้ว ผิวมันจะขาว
โอ้
อ๋อคืออ๋อเคยเห็นผ่านๆอยู่
แล้วรู้ไหม เออแล้วรู้ไหมว่าใครเป็นเจ้าของ
พี่เหมอรี่ไหม
อุ้ยแรงมากล่าสุดเหมือนรีบเป็นประธานบริษัทแล้วค่ะ
เอ้ยพี่ Eoirndaime
อ่าพี่เอิร์นไดเม่ในเมื่อน้องได้แล้วทาให้พี่หน่อยอุ้ยมันบีบยากขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า เฮ้ยออกมาแล้ว
อู้ อุ้ยอุ้ย
โอ้
อู้
โอเคมากโอ้
อุ้ยหลุดเนื้อมันเด้งทุกคนค่ะอ่าทาได้เลย
โอ้ย
เด้งไม่ไหว ปกติได้ทาโลชั่นบำรุงผิวไหม
ทาแต่ครีมหน้า
อ๋อทาแต่บำรุงหน้า อ่าน้องไม่เคยทาโลชั่น แล้วเป็นยังไงความรู้สึกที่ได้ทา
มันนุ่มกว่า
แต่น้องบอกไม่เคยทานะ ความรู้สึกที่ได้เป็นยังไง
ดีใจครับ
จริงเหรอ เห็นเราตั้งตารอเอาเลยนะเมื่อกี้นี้ ไม่ทันแบบได้จุกไม่ถึงน้ำอ่ะ ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมควักไปแล้วในเมื่อน้องได้ไปพี่ก็ให้ไปเลย
เกิดได้ขึ้นไวมาก
เอาไปใช้นะ อันนี้เรามานานยังลง
มาตั้งแต่เที่ยง
คือมาตั้งแต่เที่ยงเลยเหรอ
แอบกระซิบหน่อยได้เงินกี่บาทแล้ว
เกินห้าร้อยแล้ว
อู้ได้เยอะนะห้าร้อยบาท อันนี้ก็คือพี่ให้ไปเลย เอาไปใช้เลย อย่าลืมไปใช้นะ ไปบำรุงผิว โอเคนะ โอเค ดีใจด้วยค่ะที่น้องได้ไปนะ